วันนี้นะคะพี่เอมาตีแบดนะคะ และที่สำคัญนะคะพี่เอมีแขกรับเชิญมากับพี่เอนะคะ น้องมาตินเนี่ยน้องมาตินตีแบดสู้พี่เอได้ไหมคะ
สู้ได้อยู่แล้วครับสู้ได้แล้ว
สู้ได้อยู่แล้วครับน้องมาตินสู้ได้อยู่แล้วน้องมาตินพูดเป็นภาษาอีสานพี่เอพูดเป็นภาษาใต้นะคะน้องมาตินตีแบดสู้พี่เอได้ไหม
แต่เบิ่ง ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิงได้แล้วได้แล้วได้แดกออก
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วพูดภาษาใต้ได้ไหมได้อยู่แล้ว
ครับ บ่ทันได้มันจะบ่ได้เล่นมันจะบ่ทันได้เล่นแบดมินตันมาหลายปีแล้วเด้อถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
บอทดัด เออ เด้อค่ะเด้อไม่เป็นไรค่ะเด้อไม่ได้หลายปีไม่เป็นไรไม่ปื้อนะน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่เอช่วยซ่อนให้นะน้องนะแต่ก่อนตีแบตนะพี่เอต้องมีตัวช่วยก่อนนะเพราะว่าพี่เอต้องกินเอ็กซ์ชัวพลัสก่อนตีแบต15 นาทีมันจะช่วยทำให้เราช่วย burn เนี่ยน้องมาตีหยิบให้หน่อยสิเอานี่
อันนี้ติ
อันนี้แต่เอาไหมพี่เอหนึ่งแมตตาหยิบไปพี่เอแมตหนึ่งดิอย่างเนี้ยนะ
สิเปิดได้บ่ล่ะ
เปิดได้ไหมเปิดไปแล้ว หนึ่งแมตพอหนึ่งแมตพอ
เอาสองอันโหลด
หนึ่งแมตพอหนึ่งแมตพอ
โอเค
สูตรพี่เอ
สุดยอด
สุดยอดไม่ใช่สูตรพี่เอสูตรพี่เอไม่ใช่สุดยอดสูตรพี่เอคือกินก่อน15 นาทียังไม่สุดยอดแต่เวลากินแล้วอ่ะไปตีแบตแล้วมันจะสุดยอดทางพราวค่ะสุดยอดไปเลยอ่ะมาตินไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
แต่เบิ่งผู้ใดสู้กันได้เด้อครับเดี๋ยวมันสิเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
สู้กันเด้อ เดี๋ยวให้น้องเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแปลไทยเป็นไทยเดี๋ยวค่ะ